ด้วย
เข้ามาสู่การแข่งขันกันต่อเลยในรุ่น รังสิตครับปิงเทอร์โบครับ
คู่แรกรอบชิงชนะเลิศครับ
นี่ก็เป็นแชมป์เก่ารองแชมป์เก่าอะไม่แน่ใจ
ไปเอ่ย
ปีที่แล้วแบงค์มานาวแชมป์เก่าหรือรองแชมป์นี่แหละผมจำไม่ได้
น่าจะแชมป์เก่านะ
อ่า เพราะว่ารู้สึกว่าปีที่แล้ว ไทเกอร์นะครับไปได้ดูไปได้เลยนะครับ
battle คู่แรกครับ
นะครับ
ใหม่ล่าสุดเลยครับ
ครับ All New Isuzu Pro หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับ
เอใครครับพี่พาน
track A นี่จะเป็นทางด้านของแบงค์บ้านนาครับ
ครับสองศูนย์สองครับ
ใช่ครับส่วนทางด้าน track B ครับสองศูนย์สี่ครับ
ณัฐพงศ์ทรัพย์อนุพันธ์ครับ บ อี ที ยู ช็อปรังสิตเนี่ย
ครับ
เอาละครับ
คู่นี้ใครชนะเข้าไป
อ่าที่
ชิงรอบรอบสี่คันครับ
จอ จอมอนิเตอร์ให้เราดู
เออมาให้เราดูครับเดี๋ยวสักพักก็หาโก้ขึ้นเลยครับ
ไม่มี
ดูครับ พี่พาน เราเล่าเนี่ย
สอง ในแบงค์ในแบงค์ก็ขับรถบอยคิว
ดูก่อนดูครับโอ้ อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไปจะมีไปครับ
โอ้ยออกไปก่อนเข้าไป
โอ้โห
เก้าสี่ห้าหนึ่งสี่
แบงค์
ขาดไปไหม
สี่เก้า
แบงค์
รู้สึกว่าจะยืดเยอะครับ
แบงค์มึงไม่รอพวกเลยเหรอวะ
ไม่เอาพวกเลยครับ
มันใจร้ายมากเลยมึงไม่รอพวกเลยแบงค์
เก้าห้าห้าสองครับสิบจุดสามห้าหกครับ
เก้าจุดห้าห้าครับพี่พันธ์
สองร้อยสี่สิบเอ็ดสองร้อยสิบห้า
แต่ก็โอ้โหครับ ทิ้งแบบ ค่อนข้าง
คู่ถัดมาครับเชิญครับหมายเลขสองศูนย์หกแท็กเอครับ
ของศูนย์หกเป็นณัฐพงศ์กับกาบแก้วครับจากทิศนายครับไทยแลนด์อู่อาร์มสุขสวัสดิ์ครับ
เจอกับทางด้านหมายเลขสองศูนย์แปดครับ
ของศูนย์แปดนี่เป็นใครไม่ได้ครับมงคลเห็นไหมครับ
นี้ก็จะเป็นเอ่อโอ๊ตธนกิจนะครับเจ้าของรถครับ
ครับ
อ้าวแฮร์รี่ครับดู
ที่
อ่ะ
ส้มรถแตงโมรถอะไรรถแข่งก็มีหมดแหละไปครับกินเข้าไปในคืนทั้งคืนครับ
ไอ้ทะเลาะกัน ข้างบ้านทะเลาะกัน
เหรอแม่นึกว่ามันคึกไม่ใช่ใช่ไหมแม่
เออ ข้างบ้าน
คุณแครี่นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจ
ผ่านผมได้เลยนะครับผมได้
ฝากได้เลยครับปิงเปิล
คิวนะครับ All New Isuzu Pro หนึ่งจุดเก้า
ต่อกันเลยกับคู่ที่สองครับในรอบแปดคันนะครับ
Blue Power นะครับ
น้ำหนักหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ชนะเข้าไปรอบสี่คันครับ
ห้าสิบกิโลเมตรเอ้ยห้าสิบกิโล
ห้าสิบ
ของสุดท้ายเป็นมงคลแก้วรับครับมงคลชัยแก้วรับจากทีมงานช่องแปดริ้ว ของแข่งครับกลาง
มาขนาดนี้แล้วไม่มีใครกลัวใครกันแล้ว
ไปก็ได้ครับ
เออมาขนาดนี้ไม่มีใครกลัวใครกันแล้ว
อ๋อตรงน้อง ของเดียว ไปแล้วครับ
หนึ่งสี่แปดเจ็ดหนึ่งสองเก้าหก
ก่อนของก่อนจะพร้อมไปเลี้ยวไฟแล้วจ้า
จะห่างครับที่ผ่านน่าจะตามยากนะครับ
ไปเลี้ยวไฟแล้วจ้าแล้วดูเวลาทางบ้านลำโพงครับ
บล็อกเก้าหกหกสองครับ track A สิบจุด
สี่ครับ
ร้อยครับก็
สี่เก้าสี่ครับ
สารภาพเลยครับสภาพนี้ครับ
อาร์มสุขสวัสดิ์สองร้อยห้าสองร้อยสามสิบสี่ครับ
ของทางด้านเอ่อ
เอาเรื่องจริงๆนะครับรถ
คนไทยแก้วรักครับ
รถอาร์มสุขสวัสดิ์เนี่ยไม่ได้ซ้อมเลยเมื่อคืนนี้มาเสร็จปุ๊บ burn ยา burn ยา burn ยาเสร็จปุ๊บไปหายาเสร็จปุ๊บ
สองร้อยห้าสองร้อยสามสิบสี่สิบจุดสี่เก้าสี่สิบ
เอ่อ
เอ่อเก้าจุดหกหกเจ็ดเอ้ยเก้าจุดหกหกสองครับ
ก็ เลี้ยงแกะ
track
คาดครับพ่นน้ำมันแท็กเต็ดเต็มแท็ก
B
เรียบร้อยครับก็เลิกแข่งเลยครับ
อันนี้ครับ
เลิกซ้อมครับ
track A ครับ
เมื่อคืนนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งระบบ
อูสองยางเปอร์เซ็นต์ครับส่วนใน track B ครับเกมกล่องซิ่งครับ
เอาล่ะ
มาดูอีกหนึ่งคู่ครับ track A จะเป็นหมายเลขสองศูนย์สามครับ
สองศูนย์สามเป็นทางด้านนันทวัฒน์วิจิตรเนตรครับจากทีมงานสองยางเปอร์เซ็นต์ครับดูท้ายปากครับพี่พันธ์
เจอกับหมายเลขสองศูนย์หนึ่งครับ
สองศูนย์หนึ่งนี่เป็นสุภาพภาคอีสานกับภาค
อยู่สมุทรสาครวัดท่าไม้
โอ้วัดท่าไม้นะครับสองประมาณนั้นใช่ไหม
เออ พระราม ใช่
เอาละครับ
วัดท่าไม้ครับ
เอาละครับเสียงไม่ดีเลยครับยังไง เรื่องแล้วครับเฮ้ยโอ้หายแล้วมั้งครับเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย
เครื่องดับยังไงไม่มีมือแล้ว
เรียบร้อยหรือเปล่าครับทีมงานส่งยางเทนเกิดอะไรขึ้นครับ
เรียบร้อยครับ ถ้าเปิดฝาเรียบร้อยครับขับลงแล้วครับ
เรียบร้อยคุณขับลงจากรถแล้วครับ
เรียบร้อยครับก็ครับ
แน่ๆครับ
ผมว่าเมื่อกี้เหมือนเทอร์โบมันจะขาดได้พัน
อ่ะ
ดังปึ๊บไปหน่อยนึงใช่ครับ
เหรอ โอ้โหอยู่ในห้องเต็ม
จูนไปป๋าเลยครับตบมือหน่อยขอบคุณมากเลยครับแม่เสียดายครับเนี่ยวัดบอกว่า เออ ไม่ดีเหมือนกันนะไม่พร้อมก็ไปธรรมดาก็พอนะเก็บเครื่องไว้ดีกว่า เสียงไม่ดีครับ
เนี่ยพ่อคันนี้เขารอบแน่ๆ
ไม่มีผลไม่มีผล จะกรรมการสามารถให้หยุดได้
หยุดไม่ให้มีการแข่งขันได้นะครับเพราะว่า
ได้เลยครับไปยัง
เดี๋ยวมาดูทีมงาน service รถไม่ทัน
service รถครับ
เอ๊แม่กองนะครับ
คือไม่ได้วิ่งทั้งคันเลยนะ
ต้องเอาผ้าเช็ดกระจกนะครับ
ครับ
เพราะว่าส้มเต็มหน้าแรกได้บ่าย
ครับ
และนักการได้หรือเปล่าครับ รอบสี่คันคู่แรกครับรอบชิงแพ้ชิงสามครับ
รอบสี่คันคู่แรกครับ แบงค์บรรณาเจอป๊อกแปดริ้วครับ
เอาเลยครับ ศักดิ์ศรีมัน
หมายเลขสองศูนย์สองครับ
สองสองเป็นมนพศรีวิไลครับจากทีมงานแบงค์บ้านนาครับผลิตภัณฑ์โตเกียวครับแอน
เลขหมายเลขสองศูนย์
แอนนี่เป็นทางงานมงคลชัยแก้วรักครับจากทีมงานบล็อกแปดริ้วครับ
โอ๊ตธนกิจครับ
ครับเดี๋ยวรู้เรื่อง ดูจากหน้างานในพี่พันธ์ได้เลยครับ
รอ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 
รอบแน่นอนครับ
หนึ่งสามสองศูนย์หนึ่งสองแปดแปด
แต่เหมือนแบงค์จะนำนิดนิ่งนำนิดนิ่งยังไง สูสีเรียบร้อย
เก้าสามหกแปดเก้าห้าเก้าหกครับสองร้อยสามสิบเจ็ดสองร้อยสามสิบห้าครับ
เก้าจุดสามหกครับ เดิน กับ เก้าจุดห้าหก ครับ
และสับสองเออสับสามเนี่ย เหมือนแบ็คนำนำนำแล้วก็นำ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 จนเข้าเส้นเลย
คือหนึ่งสองเนี่ยสูสีนะ
ดูเลยยกล้อไปมาดูเลยมะ
อ่าสูสี
มา
พอเข้าสองร้อยเมตร
ดูเลย
เรียบร้อยเลยสามร้อยเมตรฉีกเลย
นี่แหละครับ
ไปเลยครับ ก็พยายามจะขยี้คันเร่งแล้วครับจากแม่ไม่ทันจริงๆครับสำหรับทางด้านเอ่อมงคลชัยแก้วรักครับจากทีมงานของไทย
ครับและคู่ถัดไปครับมาครับ service เสร็จครับทางด้านแท็กเส้นสองศูนย์หนึ่งครับ
ฟังจากเสียงเครื่องเลยเดี๋ยวดูครับ
สองศูนย์หนึ่งนี่มาอยู่ track B นะครับ ศูนย์หนึ่งนี่เป็นประสิทธิ์สุวรรณพัฒน์ครับเกมกองซิ่งขอนแก่นครับ
ครับ นะฮะขอนแก่นครับใช่มาจากภาคอีสาน
เจอกับทางด้าน track A นะครับหมายเลขสองศูนย์เจ็ดครับ
สองศูนย์เจ็ดเป็นไพศาลตันแต๋วครับจากอูเอแม่กองผลิตภัณฑ์เบต้าพัทโอเอ็มซี เอ็มทักอะเอาง่ายๆ
ไงเทพมันไปเล่นบอล
ใช่ไหม
เกมของบายครับ
บอก
เรียบร้อยครับแบบนี้อาการแบบนี้ไม่ดีครับ
บอกแล้วครับเรียบร้อยครับไม่ต้องวิ่งอีกแล้วครับ
ไม่ เอแม่กองครับไม่ผ่านเข้ารอบแน่ๆครับกรรมการยืนที่อยู่แล้วครับอาการแบบนี้ครับ
นี่ ต้ม
ไม่วิ่งก็ได้ครับ
อยากวิ่งหรือเปล่า
ไม่รู้ลองดูครับไม่วิ่งก็ได้นะครับ
น่าจะ ไม่วิ่งไม่วิ่งครับไม่วิ่งครับ
ไม่วิ่งจอดเลยครับ
อยู่ในมือแล้ว
ตอนนี้งานเข้าแล้วครับเกมครับ
ผมว่าปั๊มสูยงหัวฉีดมันไม่ดีหรือเปล่าพี่พันธุ์
ไม่แน่ใจครับ
เกมกล่องซิ่งขอนแก่นนะครับตบมือนะครับตบมือหน่อยแม่ก็มาถึงรอบนี้ก็ไม่ธรรมดาธรรมดานะครับ
รอชิงที่สามเลยครับ
ต้อง service กันต่อนะครับเพื่อกลับไปชิงที่สามนะครับ
ห้า